ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สวัสดีวันหวยออกนะวันนี้หวยออกนะวันที่ 16 นะครับ มีนาคม พ.ศ. 2565 นะครับ ก็มาเจอกันนะครับ วันหวยออกพอดีสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายในงวดนี้นะสมาชิกนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาคำนวณสูตรนะฮะเด่นบนตัวเดียวนะครับ เกือบลืมนะฮะสูตรนี้ <coughs> สูตรนี้จริงๆไม่ใช่ของช่องนี้นะเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่า สูตรอีก2ช่องของผมที่โดนปิดสร้างรายได้นะครับ มันเข้าเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือสูตรก็สูตรนี้แหละฮะอีกช่องหนึ่งนี่นะฮะเป็นช่องนี้นะครับงวดที่แล้วได้เลข0นะฮะนะครับ ทีนี้ผมจะมานะครับ เขียนในบินใหม่ให้เป็นช่องแอดทรนักคำนวณเลยนะฮะก็จะเป็นสูตรเก่าต่อจากก็เป็นของอีกช่องหนึ่งนะฮะเข้าจริงตามนี้นะฮะสมาชิกนะครับ แล้วก็จะมาต่อกันสูตรที่2นะครับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่ฮะเด่นบนตัวเดียวชุดที่2นะครับ เดี๋ยวมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกัน ก็จะเป็นสูตรเก่า1สูตรแล้วก็สูตรใหม่อีก1สูตรส่งท้ายในงวดนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเลขนะครับพิเศษก็คือเลขที่นะครับหลวงพ่อนะครับหลวงตานะครับที่ท่านเป็นพระอยู่นะฮะที่สนิทกันท่านให้มานะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับ ท่านบอกเขียนเข้าแต่ผมไม่ได้ลงให้งวดนี้ก็เลยนะครับ จะเอาลงให้สมาชิกได้รับชมกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ดูให้มันจบนะฮะสมาชิกนะส่งท้ายด้วยคลิปนี้เลยนะฮะตอนเย็นก็เฮงๆปังๆไปด้วยกันนะฮะก่อนอื่นนะฮะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะสมาชิกนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ สมาชิกนะก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันนะครับ หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ <coughs> พูดเร็วนะฮะสมาชิกพูดเร็วแล้วเขาเรียกอะไรกดนะผมเป็นกดไล่ย้อนอยู่นะฮะพูดเร็วแล้วก็ลมตีขึ้นนะพูดหายใจไม่ทันนะก็ต้องขอโทษขออภัย สมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับอ่ะทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะก็นะครับ จนมาถึงนะครับ วันที่ผมลงสูตรไปนะฮะตั้งแต่หวยออกมาจนถึงงวดใหม่ที่จะออกแล้วนะครับ ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางทุกสูตรนะครับ ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเอง <coughs> นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเก่าต่อจากของช่องอื่นนะครับในของช่องนี้ แต่ผมมันผ่านกฎทุกอย่างแต่ว่าเปิดสร้างรายได้ เขาไม่ให้เปิดสร้างรายได้นะฮะผมก็ นำมาเขียนนะครับ ให้เป็นใบของช่องแอดทรนักคำนวณเลยนะฮะก็จะเป็นสูตร ช่องของผมทั้งสองช่องนะฮะสมาชิกนะแต่ผมจะนำมาไว้ในช่องแอดทรนักคำนวณนะฮะสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้ว นะครับอันนี้ก็ <coughs> นะครับ ก็เข้ามาตามนี้งวดที่แล้วได้เลข0นี่นะฮะสมาชิกนะงวดที่1/3/65นะครับ ผมมาเขียนในนี้นะครับ ได้เลข0ผมย้อนให้ดู งวดที่ออก235นะฮะเนี่ยงวดที่ออก235นี้นะสมาชิกนะย้อนมาให้ดูแค่5งวดพอนะครับของเก่ามัน6งวดตั้งแต่งวด2258นะฮะ อ่ะ ก็เอาใส่บินใหม่เลยนะสมาชิกนะเข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ <coughs> เอางวดเมื่อกี้ ผลออก อะไรอ่ะ509ใช่ไหมสมาชิก ไม่ใช่905น่าจะใช่905นะ ลงลืมนะสมาชิก905นะครับเลข0นะครับก็มา ที่หลัก10บนนะฮะสมาชิกนะ ก็ถูกนะฮะ <coughs> ก็ถูก ผมย้อนให้ดูแค่6งวดงวดเมื่อกี้นี้นะครับก็เข้าตามนี้อ้าวงวดนี้ได้เลขตัวไหน นะครับ อันเนี้ย บินเก่าอันนี้บินใหม่นะครับเอาบินเก่าผมยังไม่เขียนนะฮะ เพราะมันเป็นของ เป็นชื่อของอีกช่องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมันจะสับสนกัน อันนี้ก็คือ สูตรงวดที่แล้ว หาได้เลข0อันนี้สูตรงวดนี้นะครับ ได้เลข5นะสมาชิกนะอ่ะ วิธีทำนะ นำหลักแสนบวกกัน3ครั้งแล้วก็มาบวกหลักพัน1ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยอีก3ครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบ1ครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2ใน1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก มาบวกหลักร้อย เลข3ตัว ท้ายครั้งที่2นี่1ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข3คงที่นะงวดนี้จะลงท้ายด้วยเลข5นะครับเอาไปเร็วๆเลยนะสมาชิกนะงวดนี้ได้เลข5อันนี้ก็คือของงวดที่แล้วของงวดที่แล้ว ก็คือใบเก่านี่แหละฮะ งวดที่1/3/65หรือจะเขียนไป ได้เลยก็ได้นะไอ้905ก็ถือว่าถูกวันนี้ของเก่า บินเก่า นะครับวงกลมไปเลยเพราะว่า ใบนี้ ก็จะไม่ได้ใช้นะฮะแต่ก็เขียนไว้ก็มาเขียนในใบนี้เลข5นะสมาชิกนะ นะครับ เอาวันนี้เลข5อ่ะก็ติด สรุปผมอยู่แล้วนะฮะ สูตรนี้นะฮะเลข5นะครับ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกงวดประจำวันที่ 16/3/65นะฮะแต่เป็นสูตรเก่าของช่องอื่นนะครับ <coughs> ก็ตามนี้นะฮะสมาชิกนะเลข5นะผมให้เด่น นะไปย้อนดูได้ชุดสรุปเมื่อวานนี้นะครับมีเลข5ติดกันหลายสูตรนะครับอ่ะ มาต่อกันสูตรที่2นะครับในคลิปนี้นะสมาชิกนะสูตรเด่นบนตัวเดียวนะครับชุดที่2เป็นสูตรใหม่ นะครับเคลียร์กำกับไว้ก่อนสูตรใหม่นะครับสำหรับสูตรนี้ <coughs> นะครับ <coughs> มาดู งวดแรกนะสูตรเด่นบนตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะฮะงวดแรกสูตรได้เลข2พออก2 3 5เลข2ครับก็มาที่หลักร้อยงวดนี้นะครับก็ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวด2สูตรได้เลข0นะครับพอออก068นะฮะวันนี้เลข0นะครับก็มาที่หลักร้อยอีก นะครับก็ถูกเป็นงวดที่2นะครับงวดที่3สูตรได้เลข9นะครับพอออก159วันนี้ นะครับ เลข9ก็มาที่หลักหน่วยบน นะครับก็ถูกนะครับงวดที่3ตามสูตร ครับงวดที่4สูตรได้เลข3นะครับพอออก308นะครับ <coughs> ครับเลข3ก็มาที่หลักร้อย นะครับก็ถูกเป็นงวดที่4มาได้ทุกหลักนะฮะเด่นตัวเดียวนะครับเป็นสูตรใหม่ นะ งวดต่อมานะงวดที่4สูตรได้เลขงวดที่5สูตรได้เลข9พอออก597นะวันนี้ก็เลข9ก็มาที่ หลัก10บนก็ถูกเป็นงวดที่5นะครับงวดที่ผ่านมาก็คืองวดที่6สูตรได้เลข0นะครับพอออก905 0ก็มาที่หลัก10บนนะครับก็ถูกเป็นงวดที่6ครับ6งวดรวด นะครับงวดนี้สูตร นะครับได้เลขตัวไหนอาสมาชิกไปดูวิธีทำกันนะครับ สูตรง่ายๆเลยนะฮะนำ เลข3ตำแหน่งมาบวกกันนะฮะสำหรับสูตรนี้นะครับ นำหลัก10บนนะครับ1ครั้งมาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกร้อย หลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข5คงที่ นะครับสมาชิกนะ ครับก็ อ่ะลองบวกกันดู0บวก3ก็ได้3 3บวก6ก็ได้9นะฮะ9บวก5ก็เป็น14ก็เลข4งวดนี้เด่น4ตัวเดียว นะครับสมาชิกแคปสูตรไว้ก่อนเด่น4ตัวเดียวก็มียัง มีติดนะครับ ติดที่ชุดสรุปผมด้วยนะครับตัวเน้นผมด้วยนะฮะ ก็ไป ลองย้อนดูได้นะครับเลข4เลข4เลข1เลข4เลข5เลข8แล้วก็เลข6นะครับ5ตัวมาครบบนนะครับวันนี้ นะครับสมาชิกนะ มีนะครับเน้นไปที่184กับ185ตัวเน้นของผมนะฮะชุด3ตัวบนไปดูได้นะสมาชิกนะ อ่ะวันนี้ได้เลข4นะฮะสำหรับสูตรนี้สูตรใหม่ฝากไว้เป็นงวดแรกนะครับถ้าเข้าก็ ลองไปทำดูนะครับถ้าไม่เข้าถ้าหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะวันนี้ ได้เลข4นะ4ไม่มานานแล้วสมาชิกคิดว่างวดนี้จะมาไหมก็ฝากพิจารณาด้วยส่งให้งวดนี้งวดแรกงวดประจำที่ 16/3/65 นะครับ สมาชิกแคปสูตรไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาเทียบให้ดู2สูตรนะครับ 2สูตรไม่ชนกัน นะครับส่วนชุดสรุปผม นะครับมีแน่นอนนะ1มี54ก็มีนะครับอ่ะ เนี่ยสองสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่า กับสูตรใหม่ ดูฮะสมาชิก วันนี้เลขไม่ชนกัน สูตรเก่าได้5สูตรใหม่ได้4งวดที่ผ่านมาสูตรชนกันที่เลข0ก็มา0งวดขึ้นถ่ายขึ้นไป สูตรเก่าได้เลข7สูตรใหม่ได้เลข9ก็มาที่97เนี่ยฮะก็ตามนี้เลย นะครับวันนี้ไม่ชน54 1 1 4 5 1 5 4ประมาณนี้นะสมาชิกนะ ก็จับดูนะครับ <coughs> สมาชิกนะก็ <coughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะสำหรับสูตรใหม่กับสูตรเก่าก็ฝากสมาชิกไว้ด้วยนะครับอ่ะ ตามที่ได้เกริ่นไว้นะครับเป็นเลขพิเศษนะครับ <coughs> ไม่ใช่เลขคำนวณนะครับสมาชิกนะไม่ใช่เลขคำนวณ ผมได้รับปากแต่เมื่อวานนี้เป็นเลขหลวงตานะครับเลขพระนั่นแหละฮะสมาชิกนะ เลขหลวงตาที่ท่าน <coughs> สนิทสนมกัน นะครับท่านก็ <coughs> เมื่อเห็นงวดที่แล้วท่านให้ผมแต่ผมไม่ก็ไม่ได้นำลงมานะก็เข้านะสมาชิกนะเข้า2ตัว นะครับเข้า2ตัวแต่3ตัวนั้น มันหลุดนะฮะ ท่านให้ อะไร8ท่านให้805มั้งฮะ นะครับก็เข้าที่05นะครับมันออก9 905นะฮะมันท่านให้805ใช่นะเอางวดนี้ท่านให้เลข578นะสมาชิกนะ3ตัวให้578ผมตัดให้ด้วยนะครับ ท่านให้มาแค่578ท่านบอกงี้นะฮะสมาชิกนะงวดที่แล้วท่านให้805นะครับ ผมก็มาตัด นะครับก็เห็นเข้านะครับที่05ข้างบนงวดเมื่อกี้นี้วันนี้578ผมก็ตัดให้57จับเลยฮะ57 78แล้วก็58แต่ที่ประชนที่ นะครับที่หวยผมก็มีแค่ชุดเดียวก็5885ที่สรุปนะครับ57กับ78นี่ไม่ชนกับสูตรหวยผมอันนี้ไม่ใช่สูตรหวยนะครับเป็นเลขของหลวงตาท่านเป็นพระอยู่ท่าน ผมเอามาลงให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะก็ประมาณนี้บนล่างด้วยนะฮะสมาชิกนะมีเลขแค่ชุดเดียว578นะฮะตัดชุดด้วย57 78แล้วก็58นะครับบนล่าง นะครับสมาชิกนะก็เลขชุด เป็นเลข พระท่านให้นะครับท่าน ฝันนะฮะสมาชิกก็ตามนี้ นะครับ <coughs> ก็เย็นนะครับหลัง4 โมงเย็นวันนี้นะครับก็รู้ผลนะครับว่าเลข จะออกตัวไหนนะครับก็ ขอให้สมาชิกที่ติดตามช่องแอดทรนักคำนวณ ล่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆนะครับกับหวย ทุกตัวเลขทุกสูตรที่ผมนำมาคำนวณให้นะครับพร้อมชุดสรุปนะครับก็ หวังว่าคงจะเฮงๆปังๆรวยๆกัน นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นหลังหวยออกเดี๋ยวมาเจอกันอีก นะครับสมาชิกนะสำหรับ วันนี้ก็รวยๆทุกๆท่านนะสมาชิกนะ ครับ สวัสดีครับ